ถ้าพูดถึงสงครามนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเลยต้องรู้จักมันแน่นอนล่ะครับ เพราะสงครามนะครับ มันคือสถานะความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างสองฝ่าย จนเกิดเป็นความขัดแย้ง และนำไปสู่การสู้รบด้วยอาวุธอย่างรุนแรง และสงครามนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีเลย มีแต่ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งกับชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้คนที่ผ่านสงครามมาอีกด้วยล่ะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้สงครามครั้งแรกของมวลมนุษยชาติ หรือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันล่ะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ KRACHED อยากเล่า เล่าทุกเรื่องที่อยากจะรู้ ในโลกของเรานะครับ ได้เกิดสงคราม ได้เกิดการสู้รบกันอยู่หลายๆครั้ง จากคู่กรณีหลายๆฝ่าย แต่หนึ่งในความขัดแย้งที่อันตราย และร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติครั้งหนึ่ง นั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หรือสงครามโลกครั้งแรก ที่นักวิชาการตั้งชื่อให้มันว่ามหาสงคราม หรือ The Great War เป็นสงครามที่เริ่มต้นขึ้นจากความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจในยุโรป และค่อยๆขยายขอบเขตของสงครามไปทั่วโลกมากกว่า สามสิบ ประเทศ โดยเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และสิ้นสุดลงในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด กินระยะเวลาของสงครามยาวนานทั้ง สี่ ปีเต็มเลย ซึ่งมันก็ได้สร้างความเสียหายให้แก่มวลมนุษย์อย่างใหญ่หลวง ส่งผลให้นะครับมีผู้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โดยมีทหารนะครับเสียชีวิตในสนามรบมากกว่า เก้า ล้านคน และยังมีพลเรือนเสียชีวิตอีกกว่า สิบหก ล้านคน รวมถึงมีผู้ที่ได้รับผลกระทบ เช่นบาดเจ็บ พิการ หรือเสียสติมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเลยทีเดียวล่ะครับ และมีการใช้ทรัพยากรและนวัตกรรมต่างๆ ที่แต่ละฝ่ายมีเข้าโจมตี เข้าห้ำหั่น ฆ่าฟันซึ่งกันและกัน เช่น มีการใช้รถไฟลำเลียงทหารและอาวุธ เครื่องบินโจมตีทางอากาศ ปืนกล เรือดำน้ำ และอาวุธเคมีเป็นต้นล่ะครับ เหตุผลที่นักวิชาการนะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามหาสงคราม ก็เพราะเขามีความเชื่อว่ามันจะเป็นสงครามครั้งใหญ่ ที่จะยุติสงครามทั้งปวงที่จะเกิดขึ้น แต่ความเชื่อนี้นะครับก็ต้องล้มเหลวไป เมื่ออีก ยี่สิบสอง ปีถัดมานะครับ ก็ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น ซึ่งสร้างความเสียหายหนักกว่าสงครามโลกครั้งแรกอีกล่ะครับ โดยคู่กรณีของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ จะแบ่งเป็นใหญ่ๆสองฝ่ายด้วยกัน คือฝ่ายที่หนึ่ง ฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งนำโดยอังกฤษ ฝรั่งเศส จักรวรรดิรัสเซีย เซอร์เบีย กับฝ่ายที่สองนะครับ ฝ่ายมหาอำนาจกลาง นำโดยจักรวรรดิเยอรมัน จักรวรรดิออสเตรียฮังการี และจักรวรรดิออตโตมัน โดยสาเหตุของความขัดแย้งนะครับที่ทำให้เกิดสงครามโลกนั้น มันไม่ได้มีสาเหตุมาจากข้อใดข้อหนึ่งแน่นอนล่ะครับสงครามใหญ่ขนาดนี้ แต่มันจะเป็นการสะสมปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ทีละเล็กทีละน้อยของแต่ละประเทศนะครับจนเริ่มสร้างความไม่พอใจซึ่งกันและกันในหลายๆปัจจัย จนค่อยๆปะทุนะครับกลายเป็นสงครามโลกในที่สุดนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆ พอเข้าใจง่ายๆดังนี้ เรื่องแรกเลยก็คือลัทธิจักรวรรดินิยมโดยในยุคนั้นนะครับเป็นยุคจักรวรรดินิยม หรือยุคของการล่าอาณานิคมของบรรดาเหล่าชาติมหาอำนาจในยุโรปล่ะครับไอ้คำว่าชาติมหาอำนาจนั้นก็คือประเทศที่มีแสนยานุภาพทางด้านเศรษฐกิจกำลังทหารตลอดจนอิทธิพลทางการทูต รวมไปถึงแสนยานุภาพทางด้านต่างๆเช่นอาวุธยุทโธปกรณ์ และมีการขยายอิทธิพลของตัวเองไปทั่วโลก โดยชาติมหาอำนาจเหล่านี้นะครับจะทำการล่าอาณานิคมประเทศต่างๆที่เขาคิดว่าเป็นประเทศที่ด้อยกว่าตัวเอง มาเป็นเมืองขึ้นของตัวเองล่ะครับ ก็เพื่อยึดดินแดนและยึดทรัพยากรที่มีค่าต่างๆในดินแดนนั้นเพื่อทำให้ประเทศนั้นร่ำรวยขึ้น และก็เป็นการเสริมอำนาจให้กับชาติของตนขึ้นไปอีกล่ะครับ เรียกได้ว่าเสริมอำนาจแบบไม่รู้จักพอเลยทีเดียว โดยในยุคนั้นนะครับประเทศที่เรียกว่าซวยหนัก ที่ถูกล่าอาณานิคม ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่อยู่ในแถบทวีปแอฟริกาที่ชาติมหาอำนาจต่างๆต่างกรูกันเข้าไปเพื่อแย่งชิงดินแดนเป็นของตัวเองล่ะครับ และเมื่อต่างฝ่ายต่างเข้ามาล่า การกระทบกระทั่งกันความขัดแย้งในเรื่องการแย่งดินแดนและทรัพยากรจึงเกิดขึ้นแน่นอนล่ะครับ ประมาณว่าอันนี้ของกูอันนี้ของมึงกูจะเอาอันนี้มึงไปยึดอันนั้นสิอย่ามายึดอันนี้นะกูเอาก่อนประมาณนี้ฮะเหมือนประมาณว่ามาเหยียบเท้ากันแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ของพวกมึงตั้งแต่แรกแล้วปะ สาเหตุข้อที่สองนะครับ ก็คือการพัฒนากองทัพและการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอย่างที่พูดไปนะครับ การล่าอาณานิคมนั้นชาติมหาอำนาจจำเป็นจะต้องมีแสนยานุภาพทางด้านกองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อเอาไว้สู้กับฝ่ายตรงข้ามล่ะครับในกรณีที่ต้องมีการเผชิญหน้ากัน โดยชาติมหาอำนาจนะครับต่างฝ่ายต่างก็ต้องสร้างกองทัพ และสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์แข่งกันล่ะครับ เพื่อเอาไว้คานอำนาจซึ่งกันและกันประมาณว่ามึงมีกูก็มีแข่งกันไปแบบนี้ฮะ เพื่อให้ชาติของตัวเองนั้นดูน่าเกรงขาม หรือเป็นการข่มขวัญฝ่ายตรงข้ามของตนด้วยล่ะครับ ซึ่งมันก็สร้างความหวาดระแวงนะฮะและความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสาเหตุข้อที่สามนะครับ ระบบสนธิสัญญาพันธมิตร เมื่อมีอาวุธแล้วเมื่อพัฒนากองทัพที่ยิ่งใหญ่แล้ว สิ่งที่ควรจะมีต่อไปก็คือพรรคพวกล่ะครับ โดยเขาจะใช้วิธีทางการทูตควบคู่กับการพัฒนากองทัพไปด้วย นั่นก็คือการผูกมิตรกับประเทศใกล้เคียง หรือประเทศที่มีนโยบายตรงกันคิดอะไรทำอะไรคล้ายๆกัน มีผลประโยชน์ร่วมกันประมาณนี้ล่ะครับ โดยจะมีการทำสนธิสัญญากันระหว่างชาติพันธมิตร ว่าจะดูแลซึ่งกันและกันและก็ไม่ลุกลานกันเอง และถ้าอีกฝ่ายหนึ่งถูกลุกลานสมาชิกพันธมิตรก็ต้องเข้ามาช่วย แต่การทำสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรกันนะครับ มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่สองประเทศแล้วสิครับมันเป็นสัญญาพันธมิตรแบบเครือข่าย คือหนึ่งสนธิสัญญานั้นจะมีมากกว่าสองประเทศขึ้นไปในสัญญานั้นล่ะครับ ซึ่งเมื่อถ้าเกิดความขัดแย้งในหนึ่งประเทศ ประเทศที่เป็นพันธมิตรทั้งหมดก็ต้องแห่มาช่วยแล้วฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เมื่อเกิดความขัดแย้งเพียงเล็กน้อย ก็อาจนำไปสู่ความขัดแย้งของกลุ่มใหญ่ และนำไปสู่สงครามใหญ่ได้อย่างง่ายดาย สาเหตุข้อที่สี่นะครับ คือความเป็นชาตินิยมของแต่ละชาติ หรือเรียกง่ายๆว่าความรักชาติของตนมากๆ แบบว่าอย่ามาแตะต้องชาติฉันนะ ประมาณนี้ฮะ การที่รัฐบาลนะครับ แต่ละประเทศแต่ละชาตินั้น ต้องการให้ชาติของตัวเองขึ้นเป็นชาติมหาอำนาจ หรือยังคงสถานะชาติมหาอำนาจไว้ จำเป็นที่จะต้องมีนโยบายพัฒนาแสนยานุภาพของกองทัพ และอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ล่ะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้เงินภาษีของประชาชนในชาติ และก็ต้องเกณฑ์พลเมืองเข้ากองทัพไปเป็นทหารอีกด้วย ถูกต้องไหมครับ รัฐบาลจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ ที่จะต้องทำให้ประชาชนในชาตินั้นเห็นด้วยกับนโยบายพวกนี้ เพราะถ้าประชาชนไม่เห็นด้วย ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจ ถึงขั้นเกิดความไม่สงบ หรือเกิดการต่อต้านรัฐบาลขึ้น จนเกิดเป็นการจลาจลขึ้นในประเทศเลย รัฐบาลจึงจำเป็นจะต้องใช้วิธีการปลุกระดมความเป็นชาตินิยมขึ้น เพื่อปลูกฝังให้ประชาชนนะครับ รู้สึกรักชาติ รู้สึกหวงแหน รู้สึกเชิดชูในความเป็นชาติของตน แล้วก็รู้สึกฮึกเหิมทุกครั้งเมื่อชาติของตัวเองนั้นถูกข่ม ถูกหยามเกียรติประมาณนี้แหละฮะ คือถ้าถูกรังแก คือประมาณว่าถ้าใครมาแตะมารังแกเนี่ย พร้อมขึ้นสู้ประมาณนี้ฮะ และเมื่อคนในชาติของทุกชาตินะครับ พร้อมสู้ สงครามมันก็พร้อมเกิดละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนะครับที่กล่าวมาข้างต้น บวกกับความขัดแย้งนะครับ เล็กๆน้อยๆส่วนตัวของแต่ละชาติที่มีต่อกันอยู่แล้ว มีการกระทบกระทั่งกันบ้างอยู่แล้ว ทำให้แต่ละชาตินะครับ เกิดความหวาดระแวง และสะสมความไม่พอใจซึ่งกันและกันมาเรื่อยๆละครับ แต่มันก็ยังไม่พอนะครับที่ทำให้เกิดสงครามใหญ่ขึ้น แต่ละชาติแต่ละประเทศนะครับ ก็ได้แต่เพียงเตรียมตัวให้ประเทศของตัวเองนั้นมีความพร้อม เมื่อเกิดสงครามเท่านั้นละครับ ได้แต่จ้องกันไปจ้องกันมา เขม่นกันไปเขม่นกันมาแค่นั้นละฮะ โดยที่ยังไม่มีการสู้รบกันขึ้นจริงๆ แต่ก็ดูเหมือนว่ามหาอำนาจแต่ละชาตินั้น ก็มั่นใจในแสนยานุภาพของตนที่มีเป็นอย่างมากละครับ ง่ายๆเลยก็คือต่างคนต่างก็คิดว่าตัวเองแจ๋วอะ แล้วดูเหมือนว่าประเทศมหาอำนาจก็อยากที่จะทำสงครามกันอยู่ไม่น้อยละฮะ เพราะอยากจะวัดความแจ๋วของตัวเองนั่นแหละ แต่อยู่ดีๆจะเดินไปบอกว่า เฮ้ย กูอยากรบกับมึงว่ะ รบกับกูไหม มันก็ทำไม่ได้ไงฮะ มันก็เปรียบกับเชื้อเพลิงนะฮะ ที่พร้อมจะลุกได้ตลอดเวลาเมื่อมีไฟ แต่มันขาดแค่คนจุดชนวนเท่านั้นเองล่ะครับ แต่สุดท้ายนะครับ ชนวนที่ทำให้เกิดสงครามใหญ่ในครั้งนี้ ก็ได้ถูกจุดขึ้นจนได้ล่ะครับ โดยคู่กรณีในครั้งนี้นะครับ ก็คือจักรวรรดิออสเตรียฮังการีกับเซอร์เบีย โดยก่อนหน้านี้นะครับ เซอร์เบียกับรัสเซียเนี่ย ซึ่งเขาเป็นพันธมิตรกัน เซอร์เบียนั้นนะครับ เป็นประเทศของคนชนชาติสลาฟ เขาได้มีแนวคิดที่จะรวบรวมคนชนชาติสลาฟเข้าไว้ด้วยกัน นั่นก็คือคนชนชาติสลาฟนะครับ ที่อยู่ในประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา ส่วนรัสเซียนั้นนะครับ ได้เข้ามาสนับสนุนกลุ่มชนชาติสลาฟ ก็เพื่อต้องการขยายอิทธิพลของตนเองเข้ามาในคาบสมุทรบอลข่านด้วยเช่นกันล่ะครับ เห็นไหมครับว่าระบบพันธมิตรมันจะมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่เสมอละฮะ แต่เซอร์เบียและรัสเซียนั้นก็ต้องผิดหวังไปละครับ เมื่อจักรวรรดิออสเตรียฮังการีนะครับ ซึ่งในขณะนั้นถือว่าเป็นมหาอำนาจชาติหนึ่งในทวีปยุโรปเหมือนกัน เขาได้รวมประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาให้เข้ามาอยู่ใต้จักรวรรดิของตนเอง ก็เรียกได้ว่าสร้างความไม่พอใจให้กับเซอร์เบียและรัสเซียเป็นอย่างมากล่ะครับ และเมื่อจักรวรรดิออสเตรียฮังการีนะฮะได้ส่งอาร์ชดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ องค์รัชทายาทของจักรวรรดิ และพระชายาคือเจ้าหญิงโซฟี ให้เสด็จเยี่ยมเยือนราษฎรในเมืองซาราเยโว เมืองหลวงของประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือต้องการเอาใจประชาชนชาวสลาฟนั่นแหละครับ แต่ระหว่างที่ทั้งสองพระองค์นั้นนะครับได้ประทับอยู่บนรถพระที่นั่ง ก็ได้ถูกลอบปลงพระชนม์ล่ะครับโดยนายกัฟฟิโลปินซิฟ นักศึกษาชาวเซิร์ฟ เหตุผลก็เพื่อแก้แค้นที่จักรวรรดิออสเตรียฮังการีนั้นเข้ามายึดดินแดนบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาและขัดขวางการรวบรวมชาวสลาฟเข้าด้วยกันล่ะครับ เรื่องที่องค์รัชทายาทและพระชายานั้นถูกลอบปลงพระชนม์ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแน่นอน การสิ้นพระชนม์ของทั้งสองพระองค์นั้น ทำให้จักรวรรดิออสเตรียฮังการี ซึ่งต้องการปราบปรามความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านออสเตรียฮังการีในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา แล้วก็สงสัยด้วยล่ะครับว่าเซอร์เบียนี่แหละที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด และก็ต้องการยุติการแทรกแซงของเซอร์เบียในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาด้วย ออสเตรียฮังการีนะครับจึงได้มีมาตรการตอบโต้ โดยยื่นข้อเรียกร้องสิบประการต่อเซอร์เบียในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และเหมือนจะเป็นข้อเรียกร้องที่ออสเตรียฮังการีก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเซอร์เบียจะไม่ทำตาม เหมือนประมาณว่าหาเรื่องท้ารบนั่นแหละครับ ซึ่งเซอร์เบียเองก็มองว่าเป็นข้อเรียกร้องที่ยากจะทำตามได้จริงๆ เซอร์เบียจึงปฏิเสธคำร้องนั้นไปล่ะครับ ทีนี้ก็เข้าทางออสเตรียฮังการีสิครับ ออสเตรียฮังการีได้เรียกระดมพลทันที และประกาศสงครามกับเซอร์เบียขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ซึ่งถือเป็นวันเริ่มสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่างเป็นทางการอีกด้วยล่ะครับ เมื่อเกิดสงครามขึ้นระหว่างออสเตรียฮังการีและเซอร์เบีย จักรวรรดิรัสเซียนั้นซึ่งเป็นพันธมิตรกับเซอร์เบีย และมีความขุ่นเคืองใจส่วนตัวกับออสเตรียฮังการีอยู่เดิมแล้ว ในสงครามไครเมียที่ถูกออสเตรียฮังการีตีตัวออกห่าง รวมถึงรัสเซียนั้นก็ต้องการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองในคาบสมุทรบอลข่านไว้ด้วย รัสเซียจึงประกาศสงครามกับออสเตรียฮังการีด้วยเช่นกันล่ะครับ ส่วนจักรวรรดิเยอรมันนะครับที่เป็นพันธมิตรกับออสเตรียฮังการี และเยอรมันนั้นก็ถือว่าเป็นชาติมหาอำนาจทางทหารชาติหนึ่งล่ะครับ เยอรมันไม่ต้องการให้รัสเซียนั้นขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจเหนือตนเอง ก็เพราะว่าอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อเยอรมันได้ในภายภาคหน้า เพราะในขณะนั้นนะครับ ถือว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศขาขึ้นอย่างมาก คือกำลังมีการพัฒนาประเทศของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการทหาร เยอรมันจึงอยากจะสกัดดาวรุ่งล่ะครับ จึงได้ประกาศสงครามกับรัสเซีย และเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ด้านประเทศฝรั่งเศสนะครับที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียอยู่แล้ว ก็เข้าร่วมสงครามครั้งนี้ด้วยเช่นกันล่ะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะฮะฝรั่งเศสกับเยอรมันเนี่ยก็เคยมีข้อพิพาทและทำสงครามกันมาก่อนในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เรียกได้ว่าโจทย์เก่ากันละครับสองประเทศนี้ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ไม่อยากเห็นอีกชาติหนึ่งได้ดีกว่าประเทศของตนเองแน่นอนละครับ เยอรมันนั้นนะครับต้องการจะยกทัพไปทำสงครามกับฝรั่งเศส โดยเส้นทางบางส่วนที่จะเคลื่อนทัพนั้นต้องผ่านประเทศเบลเยียมด้วย ซึ่งเบลเยียมนั้นเป็นประเทศที่วางตัวเป็นกลางนะฮะจึงไม่ยอมให้เยอรมันผ่าน เยอรมันจึงบุกและทำสงครามกับเบลเยียมทันทีนะฮะเพื่อจะผ่านไปหาฝรั่งเศส ประเทศอังกฤษนะครับในฐานะพันธมิตรกับเบลเยียม ตามสนธิสัญญาที่เคยเซ็นกันไว้นะฮะ และยังคงเป็นพันธมิตรกับรัสเซียและฝรั่งเศสอีกด้วยจึงประกาศเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ด้วยเช่นกัน รวมถึงอิตาลีนะครับที่ตอนแรกเป็นพันธมิตรกับเยอรมันและออสเตรียฮังการี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง แต่เปลี่ยนใจครับแอบเซ็นสนธิสัญญาพันธมิตรแบบลับๆกับฝรั่งเศสเพราะอิตาลีนะครับต้องการดินแดนบางส่วนของออสเตรียฮังการีดินแดนที่มีคนอิตาลีอาศัยอยู่ล่ะครับและฝ่ายสัมพันธมิตรก็สัญญาว่าจะมอบดินแดนของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีให้เพิ่มเติมอีก ถ้าหากออสเตรียฮังการีแพ้ ทำให้อิตาลีนะครับประกาศเข้าร่วมสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า และก็เป็นการตัดความสัมพันธ์กับพันธมิตรเก่าอย่างสิ้นเชิงล่ะครับ และอย่างที่เราเคยกล่าวไปนะครับในเรื่องสนธิสัญญาพันธมิตรต่างๆ ที่แต่ละประเทศได้เซ็นกันไว้ทั้งแบบเปิดเผยและแบบลับๆรวมถึงประเทศอาณานิคมต่างๆที่อยู่ใต้การปกครองของชาติมหาอำนาจก็ต้องรบกันด้วยล่ะครับและบางประเทศนะครับที่วางตัวเป็นกลางแต่สถานการณ์บีบบังคับเลยต้องยอมเข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับการสู้รบจึงเกิดกับประเทศอื่นๆทั่วโลกล่ะครับเช่นภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับ นิวซีแลนด์ที่เป็นประเทศที่อยู่ใต้เครือจักรภพอังกฤษเข้ายึดเยอรมันซามัวดินแดนที่เป็นอาณานิคมของเยอรมัน หรือการที่ญี่ปุ่นนะครับบุกอาณานิคมไมโครซีเนียของเยอรมัน และในทวีปแอฟริกานะครับประเทศอาณานิคมที่อยู่ใต้การปกครองของอังกฤษและฝรั่งเศส ก็ได้ยกทัพไปทำสงครามกับโตโกแลนด์ที่เป็นดินแดนอาณานิคมของเยอรมันเป็นต้นล่ะครับ ซึ่งในทวีปแอฟริกานะครับก็ได้มีการทำสงครามกันในหลายๆสมรภูมิอีกด้วยล่ะครับรวมถึงสหรัฐอเมริกานะครับที่ตอนแรกอะวางตัวเป็นกลางดำเนินนโยบายแบบไม่แทรกแซงความขัดแย้งระหว่างประเทศมาโดยตลอด แต่เมื่อเรือดำน้ำของเยอรมันนะครับโจมตีเรือสินค้าและเรือโดยสารของฝ่ายสัมพันธมิตรและบางครั้งเนี่ยก็มีประชาชนชาวอเมริกันนะครับได้รับผลกระทบไปด้วยในหลายๆครั้ง ประชาชนชาวอเมริกันจึงเรียกร้องให้รัฐบาลของตัวเองนั้นนะครับมีการตอบโต้บ้างในเรื่องนี้ รัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับจึงประกาศร่วมสงครามครั้งนี้ในที่สุดล่ะครับซึ่งเข้าร่วมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แม้ว่าอเมริกานะครับจะเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรแต่ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มและเรียกตัวเองว่าประเทศผู้ให้ความช่วยเหลือ ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับชิงความได้เปรียบเป็นอย่างมากในครั้งนี้ล่ะครับเนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาทางกองทัพรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมากล่ะครับ สยามประเทศของเรานะครับ ก็ได้เข้าร่วมสงครามโลกในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้เกิดขึ้นตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกของเรานี่แหละครับ โดยตอนแรกนะครับสยามประเทศได้วางตัวเป็นกลางมาโดยตลอด แต่ได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับฝ่ายพันธมิตร โดยเป็นการตัดสินใจที่วางอยู่บนพื้นฐานการรักษาผลประโยชน์ของชาติเอาไว้ล่ะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆประเทศนะครับที่เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้กล่าวถึงทั้งหมด เพราะมันเยอะมาก เช่น จักรวรรดิออตโตมัน บัลแกเรีย โรมาเนีย ออสเตรเลีย อินเดีย เป็นต้นล่ะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับ ได้สู้รบกันกินเวลายาวนานถึงสี่ปีเต็มๆเลยล่ะครับ ตีกันไปตีกันมาแบบชุลมุนวุ่นวาย ก็ได้เวลายุติลง เมื่อฝ่ายมหาอำนาจกลางทยอยขอสงบศึกทีละประเทศนะฮะ หรือว่าขอยอมแพ้นั่นแหละครับ โดยประเทศแรกเลยนะครับ ก็คือบัลแกเรีย ที่ขอลงนามสงบศึกในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ตามมาด้วยจักรวรรดิออตโตมันนะฮะ ยอมจำนนเช่นกัน ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปีเดียวกันนั่นแหละครับ ส่วนออสเตรียฮังการีนะครับ ลงนามสงบศึกแยกกันในวันที่ สาม พฤศจิกายน รวมถึงเยอรมันด้วยนะครับ ที่ประชาชนเริ่มเบื่อหน่ายสงคราม จึงเกิดการปฏิวัติขึ้นภายในประเทศ กษัตริย์ไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ทรงสละราชบัลลังก์และได้ลี้ภัยไปอยู่เนเธอร์แลนด์ล่ะครับ เยอรมันเปลี่ยนการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นสาธารณรัฐ และเยอรมันขอเจรจาสงบศึกกับฝ่ายสัมพันธมิตร โดยมีการเซ็นสัญญาสงบศึกกันในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เป็นอันปิดฉากสงครามอย่างเป็นทางการ จริงๆก็มีอีกหลายประเทศนะครับที่เกิดความไม่สงบในประเทศ เช่นรัสเซีย ตามที่เราเคยเล่าไว้ในคลิปของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง ไปย้อนดูกันได้นะครับ ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้สงบลงนะครับ ผลกระทบน่ะมีแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก ข้อหนึ่งเลยนะฮะ มีผู้คนล้มตายพิการ รวมถึงมีผู้สูญหายเป็นจำนวนมากถึง สี่สิบ ล้านคนเลยทีเดียวล่ะครับ ข้อสองนะฮะ เศรษฐกิจพังทั่วโลก ก็จะไม่ให้พังได้ไงล่ะครับ จากเงินที่เอาไปซื้อข้าวซื้อปลากินนั้น ก็ต้องเอามาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ทำมาหากินก็ไม่ได้ล่ะครับ ระหว่างสงคราม รวมถึงต้องเยียวยาผู้คนจากความสูญเสียหลังสงครามอีกด้วยล่ะครับ ข้อสามนะครับ เกิดการล่มสลายของสี่จักรวรรดิใหญ่ๆ ได้แก่ จักรวรรดิเยอรมันนะครับ กษัตริย์ลี้ภัยไปอยู่เนเธอร์แลนด์ เปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐ และเสียดินแดนบางส่วนไป รัสเซียนะครับ ระบอบกษัตริย์ถูกล้มล้าง เปลี่ยนประเทศเป็นสังคมนิยมโซเวียต จักรวรรดิออสเตรียฮังการี ดินแดนของจักรวรรดิถูกแบ่งแยกเป็นสี่ประเทศ และสุดท้ายนะฮะ จักรวรรดิออตโตมัน เสียดินแดนบางส่วนให้กับผู้ชนะสงคราม เปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐ ปัจจุบันคือประเทศตุรกีนั่นแหละฮะ ข้อที่สี่นะครับ กำเนิดประเทศใหม่ๆขึ้นภายหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิใหญ่ ได้แก่ ประเทศออสเตรีย ประเทศฮังการี เช็กโกสโลวาเกีย ยูโกสลาเวีย เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ลัตเวีย ลิทัวเนีย โปแลนด์ ส่วนข้อที่ห้านะฮะ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้จัดตั้งองค์กรสันนิบาตชาติขึ้น หรือ League of Nations องค์กรสันนิบาตชาตินั้นนะครับ ก็คือองค์กรระหว่างประเทศเพื่อสันติภาพ เพื่อป้องกันความขัดแย้งและสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต อธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นองค์กรที่คอยเป็นตัวกลาง คอยเจรจา คอยเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างประเทศต่อประเทศในอนาคตละฮะ ซึ่งองค์กรสันนิบาตชาตินั้นนะครับดำรงอยู่ ยี่สิบหก ปี ก่อนที่สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น จะมาดูแลประสานงานต่อในช่วงหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบละครับ ข้อ หก นะครับ เกิดสนธิสัญญาสงบศึกขึ้นหลายฉบับ ซึ่งฉบับที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือสนธิสัญญาแวร์ซายที่บังคับให้เยอรมันนั้นต้องยอมรับในฐานะผู้ก่อสงครามแต่เพียงผู้เดียว โดยมีใจความสำคัญในสนธิสัญญาบางส่วนว่าเยอรมันต้องปลดอาวุธกองทัพ จำกัดกำลังทางทหาร และยกดินแดนบางส่วนของตัวเองให้ประเทศอื่น รวมถึงต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม หรือก็คือค่าปรับในการแพ้สงครามนั่นแหละครับ ซึ่งประเมินกันว่ามูลค่าคร่าวๆโดยรวมนะฮะ ประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวละครับ และด้วยข้อบังคับต่างๆนะครับที่ยกตัวอย่างมานี้ ทำให้เยอรมัน ถูกกดขี่ข่มเหงมาอย่างมากแล้วครับ รวมถึงถูกเอารัดเอาเปรียบชาวเยอรมันนะครับ เมื่อดูสนธิสัญญาฉบับนี้แล้ว ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเป็นธรรมกับฝ่ายตนเท่าไหร่เหมือนกัน คือหลังจากสงครามโลกจบ ผู้คนต้องใช้ชีวิตแบบอดๆอยากๆ อยู่กันอย่างแร้นแค้น และยังต้องทำงานหนักเพื่อใช้หนี้ค่าปฏิกรรมสงครามอีก เรียกได้ว่าแทบจะโงหัวไม่ขึ้นเลยล่ะครับ และเมื่อทนกับการถูกเอาเปรียบไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว รวมถึงการขึ้นมามีอำนาจของอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่ต้องการพาเยอรมันนั้นให้หลุดพ้นจากการถูกเอารัดเอาเปรียบในครั้งนี้ ชาวเยอรมันจึงลุกขึ้นสู้แล้วครับ และนั่นนะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น ซึ่งความเสียหายของสงครามโลกครั้งที่สองนั้นเสียหายหนักยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกล่ะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับมูลเหตุและเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพียงแค่การสรุปคร่าวๆนะครับพอให้เข้าใจภาพรวมเท่านั้น เนื้อหาอาจไม่ครบถ้วน หรือมีบางอย่างมีบางเหตุการณ์ที่ตกหล่นไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะรายละเอียดของเรื่องราวต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียว แล้วก็มีอีกหลายๆจุดอีกหลายๆเรื่องนะฮะที่น่าสนใจน่าค้นคว้าเพิ่มเติมเป็นอย่างมากล่ะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจตรงจุดไหน ก็ลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับ และมีอะไรที่ต้องการแนะนำติชม ฝากคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องกระเฉดอยากเล่าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ